ส่วนความคืบหน้าคดีที่เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยภูมินำยาบ้ามาขายให้กับนักเรียนค่ะล่าสุดนั้นตำรวจได้นำตัวมาฝากขังที่ศาลก่อนที่จะเตรียมส่งฟ้องเพื่อดำเนินคดีค่ะ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรวังตะเข้อำเภอหนองบัวละเวจังหวัดชัยภูมินำตัวนายธานินทิพย์ขูนอกซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลห้วยแย้ผู้ต้องหาคดียาเสพติดมาฝากขังที่ศาลจังหวัดชัยภูมิเพื่อเตรียมส่งฟ้องดำเนินคดี ส่วนการขยายผลการจับกุมผู้ที่ร่วมขบวนการค้ายาเสพติดตำรวจทราบตัวผู้เกี่ยวข้องกับการขายยาบ้าของเจ้าหน้าที่คนนี้แล้วค่ะซึ่งอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน โดยก่อนหน้านี้ตำรวจและฝ่ายปกครองเข้าไปในโรงเรียนเพื่อขอตรวจค้นนายธานินเนื่องจากสืบทราบว่ามีพฤติกรรมจำหน่ายยาเสพติดให้กับเยาวชนในพื้นที่นานกว่า 4-5 ปี และจากการตรวจปัสสาวะพบว่าเป็นสีม่วงตำรวจจึงขยายผลตรวจค้นกระเป๋าพบยาบ้า 337 เม็ดเงินสดกว่า 5,000 บาทก่อนขยายผลเข้าตรวจค้นที่บ้านซึ่งพบปืนสั้นอีก1กระบอก กรณีนี้นับว่าสร้างความตกใจให้กับชาวบ้านบางส่วนค่ะเพราะมองว่าโรงเรียนต้องตรวจสอบประวัติของคนที่จะเข้ามาทำงานได้เข้มงวดกว่านี้ว่าต้องไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือว่าอาชญากรรมเพราะว่าปัญหานี้มีความรุนแรงและการเข้าถึงยาเสพติดของเยาวชนนั้นง่ายขึ้นค่ะ
เยอะค่ะเยอะมากถูกด้วยเยอะด้วย
อืม
ค่ะก็อยากจะให้รัฐบาลน่ะช่วย
เออ เขาบอกว่าเม็ดละเท่าไหร่ตอนนี้
40ก็มี
40นี่มี10 40จริงไหม
จริงค่ะ
ถูกก็40
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้แต่ว่า 40 มีจริงค่ะมีจริงค่ะ
แต่ 40 มี งั้นเด็กๆก็มีอำนาจเด็กมี
มีใช่ใช่ใช่ค่ะเด็กๆก็มีแรงที่จะซื้อได้
ซื้อได้ อืม
บางทีพ่อแม่ให้เงินมาโรงเรียนก็เอาไปซื้อก็มีไม่กินข้าวก็มี
สำหรับนายธานินทำหน้าที่เป็นลูกจ้างเหมาปฏิบัติหน้าที่ธุรการโรงเรียนค่ะเขารับสารภาพว่าตอนแรกได้ซื้อยามาเสพครั้งละ 50-60 เม็ดแต่ว่าระยะหลังราคายาบ้าถูกลงจึงซื้อมาจำหน่ายให้กับนักเรียนและวัยรุ่นในพื้นที่ส่วนตัวเองนั้นเสพวันละ 10-20 เม็ดค่ะ